ขอเจริญพรโยมโยม ตอนนี้เราถึงจังหวัดชุมพรแล้ว ถึงชุมพรแล้วหลาว อ่าตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญ โยมพ่อโยมแม่โยมผี จังหวัดนครศรีและก็สุราษฎร์ธานี น่ารักทุกคนเลยหลาวมาส่งถึงที่เลย อ่าขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะ อ่าถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะถ้ามีโอกาสถ้าพระอาจารย์มาแถวจังหวัดภาคใต้ก็อย่าลืมกันนะ อ่านี่โอ้โห ทางนั้นคือจังหวัดสุราษฎร์และก็นครศรี นี่เรากำลังเดินเข้าสู่จังหวัด นี้เราก็ ถึงจังหวัดชุมพรแล้วนะโยมโยมนะ นี่เราถึงจังหวัดชุมพรแล้ว นี่ก็พระบไลก็เดินไป เรื่อยๆนะ อ่านี่เราแอบถ่ายด้านหลังนะ พอไหวอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวละแมนะโยมนะ อ่าตอนนี้ก็ปักกด เนื่องด้วยช่วงกลางวันเราเดินไม่ได้เพราะว่ามีอ่าญาติธรรมญาติโยมเยอะ เราเดินไปแป๊บหนึ่งก็เจอโยมแป๊บหนึ่งก็เจอโยม ตอนนี้พระอาจารย์เลยตัดสินใจเดินช่วงกลางคืนตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้ว
คนบนโลกใบนี้ ไม่มีใคร ที่ไม่ถูกนินทา คนดีก็ถูกนินทา คนร้ายก็ถูกนินทา สรุปแล้วเอาง่ายๆ ทำอะไรเขาก็นินทาทำอะไรเขาก็ว่าเพราะว่าคนที่จ้องจับผิดเพราะว่าคนที่จะ ทำอย่างนั้นอย่างนี้มีเยอะโยมเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปใส่ใจกับใครนะโยมนะให้ใส่ใจให้ดูใจตนเองนี่คนพูดมาเออใจเรากระฟับกระเฟื่อนหรือเปล่าใจเราสั่นคลอนหรือเปล่า